ช่วงเติมยิ้มอิ่มเพลินกับ worldgas สนับสนุนโดย worldgas แก๊สหมดกดสั่ง worldgas 02 272 3333
สวัสดีค่ะ ช่วงเติมยิ้มอิ่มเพลินกับ worldgas วันนี้ ตั๊กแตนจะพาคุณผู้ชมไปซดน้ำซุปร้อนๆกันที่นี่เลยค่ะ กับร้าน YUU-Shabu-Suki ค่ะ จะมีเมนูอะไรไปให้ชิมกันนั้น เดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ
すり切るほどレコード回した太陽が二人迎えに来るまで。ベルボトムやボサボサロンヘア、鏡の前で真似したね。巻き戻しできればなんて思いを走らせるロックミュージック。遥か1969夢見続けたサマータイム、あのことはここにない。それはまるで。
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะตั๊กแตนก็นั่งอยู่กับคุณกิฟต์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิฟต์ถามนิดนึงว่าแรงบันดาลใจในการเปิดร้าน
สวัสดีค่ะ
YUU-Shabu-Suki นี่มีที่มาจากอะไรคะ
ค่ะก็ร้านยูของเราอะนะคะขึ้นชื่อมาจากยูบาร์บีคิวนะคะแล้วก็วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะแล้วคนญี่ปุ่นเองค่ะนอกจากจะชอบทานยากินิกุบาร์บีคิวแล้วเนี่ยเขาก็ยังชอบทานชาบูสุกี้เราก็เลยมาเปิดร้านชาบูสุกี้ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้คอนเซปต์ของร้าน YUU-Shabu-Suki นี่เป็นคอนเซปต์แบบไหนอะคะอาหาร
ค่ะ YUU-Shabu-Suki เนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะแล้วเราก็เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพทุกรายการค่ะ
ค่ะ บรรยากาศในร้านเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอย่างนี้การตกแต่งภายในร้านเป็นสไตล์ไหนคะ
ก็จะเป็นแนวญี่ปุ่นโมเดิร์นนะคะก็จะเป็นผสมผสานค่ะก็จะเห็นว่ามีเป็นไม้ๆนะคะสีครีมๆแล้วก็เน้นว่านั่งสบายค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะอย่างนี้เดี๋ยวให้คุณกิฟต์แนะนำอาหารแนะนำดีกว่าว่าเวลามาเราต้องทานอะไรยังไงคะที่นี่
ค่ะ ก็ที่ YUU-Shabu-Suki ของเรานะคะจะเป็นบุฟเฟต์นะคะซึ่งจะมี2แบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แบบแรกเนี่ยแบบธรรมดานะคะก็จะราคา399บาทอันเนี้ยก็คือจะรวมเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานเรียบร้อยแล้วนะคะก็
อืมค่ะ
จะมีเมนูให้เลือกอยู่ประมาณ30กว่ารายการนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือแบบ Supremacy นะคะก็คือจะพิเศษขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ยังมีเมนูกุ้งแม่น้ำนะคะหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์เนื้อนุ่มหมูดำเพิ่มขึ้นมาก็จะราคา599บาทค่ะ
อืมค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าน้ำซุปมีให้เลือกหลายแบบด้วยรวมไปถึงน้ำจิ้มด้วยมันแตกต่างยังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างน้ำซุปเนี่ยที่ร้านก็จะมีให้เลือกทั้งหมด4แบบนะคะก็เริ่มต้นเลยเนี่ยจะเป็นน้ำซุปสาหร่ายก็จะเป็นน้ำซุปใสๆเหมาะสำหรับทานกับอะไรก็ได้นะคะแล้วก็น้ำซุปกิมจิอันนี้ก็จะเป็นแนวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็จะมีน้ำซุปต้มยำนะคะก็จะเป็นแซ่บนะคะแบบไทยๆนะคะรสชาติก็ถึงใจเลยทีเดียวค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นน้ำซุปสุกี้นะคะเป็นต้นตำรับแบบญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มนะคะจะเห็นว่ามีทั้งหมด5แบบด้วยกันนะคะก็แต่ละอย่างเนี่ยก็จะเหมาะกับการทานไม่เหมือนกันนะคะอย่างซ้ายสุดนั่นนะคะจะเป็นน้ำจิ้มยูนะคะน้ำจิ้มยูเนี่ยก็คือเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเหมาะกับทานกับเนื้อสัตว์นะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นน้ำจิ้มงาน้ำจิ้มงาก็จะเป็นรสชาติกลมกล่อมนะคะ หวานมันของงาอันนี้ทานกับเนื้อสัตว์อร่อยนะคะโดยเฉพาะเนื้อนะคะแล้วก็ถัดมาจะเป็นพอนสึก็จะเป็นเปรี้ยวๆเค็มๆค่ะทานกับผักอร่อยนะคะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นน้ำจิ้มเด็กสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ที่คนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะแล้วก็สุดท้ายเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะก็ตามสไตล์คนไทยเราชอบทานนะคะก็คือทานกับผักก็ได้ลูกชิ้นก็ได้อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อนุ่มที่อยู่ใน
อืม ค่ะ
Supremacy นะคะก็เราใช้เนื้อส่วนสันในนะคะก็จะเห็นว่ามันจะมีลายแทรกอันนี้ก็คือจะทำให้เนื้อนุ่มสมชื่อนะคะแล้วก็ถัดมานี้เป็นเนื้อสไลด์นะคะเนื้อสไลด์เราก็จะสไลด์ไม่หนามากนะคะเวลาไปจุ่มในน้ำซุปอะค่ะก็จะได้ไม่กระด้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหนอกสำหรับคนที่ชอบความกรุบๆของมันเนื้อที่แทรกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ด้านนี้ค่ะเนื้อหมักเนื้อหมักนี่คือเราจะหมักสูตรเฉพาะตัวเนื้อเนี่ยก็จะมีรสชาติอยู่แล้วโดยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มค่ะ
ค่ะแล้วเห็นบอกว่าถ้าคนไม่ทานเนื้อก็มีเป็นเมนูหมูด้วูยใช่ไหมคะ
มีหม ใช่ค่ะก็อย่างนี้นะคะจะเป็นหมูดำคุโรบุตะนะคะก็แล้วแต่คนชอบถ้าไม่ติดมันก็หมูสไลด์ถ้าชอบติดมันก็หมูโชกุนค่ะ
อืม
夏の岸辺で Oh yeah, oh yeah 記憶をたどって Oh yeah.
ปกติการทานชาบูแบบคนญี่ปุ่นอะค่ะเขาก็จะคนญี่ปุ่นเขาจะไม่เอาเนื้อทั้งหมดอะค่ะใส่ลงไปแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาจะใช้ตะเกียบอะค่ะคีบเนื้อทีละอันแล้วก็ไปจุ่มนะคะ
อืม
จริงๆมันก็เป็นที่มาของชื่อด้วยมันจะดังเสียงเหมือนชาบูชาบูอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรียกว่าชาบูค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าอย่างเนี้ยค่ะที่เห็นว่าเป็นน้ำซุปสุกี้ญี่ปุ่นนะคะถ้าทานแบบญี่ปุ่นให้อร่อยเลยอะค่ะคือเมื่อจุ่มเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จุ่มไข่ดิบอะค่ะแล้วค่อยทานไข่เนี่ยจะเกาะอยู่ตามเนื้อทำให้เนื้อเนี่ยมีรสชาติหวานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอย่างนี้ต้องลองแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากเนื้อตัวไหนดี
เนื้อตัวนี้ก็ได้ค่ะ
Precious time, precious time 溢れるほどの愛を Precious time, precious time 感じてた Oh my precious
นุ่มมากๆรู้สึกว่าหวานน้ำซุปนิดๆแต่ว่าจะไม่ได้หวานมากแล้วก็พอจุ่มไข่ดิบที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบมันจะคาวหรือเปล่าใช่ไหมคะสำหรับคนไม่เคยทานก็จะแบบว่าบอกว่ามันเข้ากันได้อย่างดีมากๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวของไข่เลยค่ะด้วย
ค่ะ
ตัวไข่กลับกลายเป็นว่าตัวไข่ทำให้เนื้อเนี่ยนุ่มยิ่งขึ้นแล้วก็ดูแบบกลมกล่อมยิ่งขึ้นด้วยยังไงต้องลองนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ นุ่มใช่ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวลองเนื้อตัวอื่นดีกว่าค่ะ
ได้อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสไลด์
เป็นตัวไหน
この胸を焦がした夏はまたここを去ってゆくのね。ろくに言葉も交わ
จะบอกว่าตัวเนื้อสองตัวนี้แบบว่าพอทานเข้าไปแล้วแบบแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะตัวนี้ก็จะแบบว่า
ค่ะ
สำหรับใครไม่ชอบมันแต่สำหรับชอบมันก็จะออกนุ่มมันนิดนึงค่ะยังไงก็ใครที่บอกว่าชอบเนื้อประเภทไหนก็สามารถมาเลือกได้เลยละกันที่นี่เขามีเนื้อให้เลือกแบบเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองน้ำซุปต้มยำกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวให้คุณกิฟต์แนะนำดีกว่าว่าต้มยำควรจะใส่อะไรดี
ก็จะเป็น ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็ถ้าใครที่ไม่เน้นเนื้อเน้นหมูอะค่ะเน้นซีฟูดก็แนะนำให้สั่งน้ำซุปต้มยำเพราะว่าน้ำซุปต้มยำเนี่ยแซ่บถึงใจจริงๆนะคะแล้วก็เมนูเด็ดเลยของเราเนี่ยค่ะที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำตัวโตนะคะเอามาต้มกับซุปต้มยำเนี่ยอร่อยเลยค่ะแล้วก็มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ด้วยแล้วก็ยังมีปลาแซลมอนซึ่งปลาแซลมอนของเราเนี่ยค่ะใช้เกรดเดียวกับปลาแซลมอนซาซิมิที่กินดิบๆเลย
ค่ะ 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 อื ม อืม ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นการันตีความสดได้เลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองเอาแซลมอนลงไปแล้วกันค่ะ สามารถลองน้ำซุปต้มยำกันได้แล้วก็มีอีก2น้ำซุปสำหรับใครที่บอกว่า
ค่ะ
อาจจะไม่อยากทานต้มยำก็จะมีเป็นน้ำซุปกิมจิใช่ไหมคะแล้วก็น้ำซุปสาหร่ายยังไงก็ลองมาทานหลายๆรอบแล้วกันแล้วก็นำมา
ค่ะซุปกิมจิแล้วก็ซุปสาหร่าย
mix กันดู
ค่ะ
Precious time, precious time 溢れるほどの愛を Precious time, precious time
ร้าน YUU-Shabu-Suki นะคะมี2สาขาด้วยกันค่ะที่เจเวนิวฝั่งซอยทองหล่อ13นะคะแล้วที่โครงการเดอะคริสตัลเลียบถนนเลียบทางด่วนค่ะ ติดตามรายละเอียดได้นะคะที่ www.urestaurant.com นะคะหรือว่าที่ www.facebook.com/ubarbecueandshabusuki ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะตั๊กแตนรวมไปทั้งรายการแล้วก็ worldgas ก็มีน้องเติมสุขมามอบให้คุณกิฟต์ด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณกิฟต์มากๆเลยนะคะที่พาตั๊กแตนและทางรายการนะคะมาชิมชาบูอร่อยๆแบบนี้ยังไงตอนนี้นะคะเดี๋ยวไปร่วมสนุกชิงของรางวัลกับ worldgas กันก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้ชวนคุณมาร่วมสนุกชิงรางวัลกับ worldgas รับไปเลยกับบัตรรับประทานอาหารมูลค่า 1,000 บาทจำนวน 5 รางวัล เพียงหยิบมือถือพร้อมตอบคำถามจาก worldgas ง่ายๆ วันนี้ว่า ร้าน YUU-Shabu-Suki ที่พามาชิมวันนี้ตั้งอยู่ที่ใด ระหว่าง ทองหล่อพิมพ์ WGT เว้นวรรค1 ลาดพร้าวพิมพ์ WGT เว้นวรรค2ส่ง SMS ของคุณมาที่เบอร์ 4694100 ค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง worldgas ค่ะ ที่ให้ตั๊กแตนนะคะ ได้มาส่งมอบช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะ แก๊สหมดกดสั่ง worldgas ค่ะ ที่เบอร์ 022723333 ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของตั๊กแตนแล้วเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ สวัสดีค่ะ